รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมยุคนวิเศษสังอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการทุบประเด็นที่เรายังคงติดตามภารกิจช่วยเหลือหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตซึ่งติดอยู่ที่ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับแต่จนถึงณวินาทีนี้ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วนะครับว่าณวันนี้ได้มีการช่วยเหลือหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตออกมาเป็นที่เรียบร้อยและที่ต้องไม่ลืมด้วยก็คือว่าได้มีการช่วยเหลือหรือว่านำพาหน่วยซีลทั้งสามคนและก็หมอภาคซึ่งดูแลทั้งสิบสามชีวิตหมูป่าออกมาพร้อมกันทั้งสี่คนเป็นที่เรียบร้อยภารกิจณวินาทีนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับอยู่ระหว่างการลำเลียงทั้งหมดนะครับไปที่โรงพยาบาลที่จังหวัดเชียงรายเพื่อเข้าสู่กระบวนการพักฟื้นดูแลแล้วก็กักกันโรคต่อไปนะครับย้ำกันอีกครั้งนะครับว่าภารกิจณขณะนี้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยทุกคนปลอดภัยเป็นอย่างดีนะครับนี่คือข่าวสารที่คนไทยทั้งประเทศนั้นมีความภาคภูมิใจที่สุดและอาจจะรวมไปถึงมวลมนุษยชาติหรือว่าคนทั้งโลกด้วยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่สามารถปฏิเสธได้นะครับว่าภารกิจในครั้งนี้มีผู้สูญเสียหรือว่าเสียชีวิตนั่นก็คือซีลนอกราชการจ่าเอกสมานกุนันนะครับท่านเสียชีวิตอย่างไม่คาดฝันในขณะที่กำลังดำน้ำอยู่ภายในถ้ำและในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนี้หรือว่าวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับก็จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพ จ่าเอกสมานหรือว่าจ่าแซมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะว่ากันตามตรงแล้วภารกิจของคนไทยทั้งประเทศยังไม่เสร็จสิ้นนะครับเราคงต้อง ร่วมใจกันส่งจ่าแซมนั้น ขึ้นไปอยู่บนสวรรค์ ให้ได้เทียบเท่ากับสิ่งที่เขาได้เสียสละในการช่วยเหลือทั้งสิบสามชีวิตหมูป่าในครั้งนี้นะครับนั่นเป็นสถานการณ์ล่าสุดซึ่งอีกสักครู่ถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรก็จะรีบรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับแต่อีกส่วนหนึ่งก็มีคำถามเอาว่าแบบนี้ละกันเป็นคำถามเกี่ยวกับปฏิบัติการของหน่วยซีลหรือว่านักดำน้ำชาวต่างชาติในครั้งนี้ก่อนหน้านี้ถกเถียงกันมากครับว่าจะมีการลำเลียงทั้งสิบสามชีวิตออกมาอย่างไรบ้างก็บอกว่าถ้าดำน้ำมันจะมีความเสี่ยงที่มากจนเกินไปหรือมีการพูดถึงเทคโนโลยีแบบแคปซูลโดยอีลอน มัสก์ที่ถูกประดิษฐ์ขึ้นมาใช้ในภารกิจนี้แม้ว่าอีลอน มัสก์นะครับจะนำแคปซูลมาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้แต่ก็ไม่มีการยืนยันนะครับว่าได้มีการใช้แคปซูลนี้หรือไม่จนความเข้าใจหลักๆของคนไทยทั้งประเทศนั้น มองไปที่ว่าทั้งสิบสามชีวิตได้มีการดำน้ำออกมาจริงหรือไม่นะครับซึ่งในวันนี้เองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำตรีแล้วก็หัวหน้าคสช.นะครับท่านพูดถึง การใช้ยาตัวหนึ่งนะครับในการทำให้ทั้งสิบสามหมูป่าเนี่ย ไม่เกิดอาการที่เรียกว่าแพนิค หรือไม่เกิดอาการตื่นกลัวหรือว่าอยู่ในภาวะลนลานพลเอกประยุทธ์บอกว่ายาชนิดนี้ก็คล้ายๆกับยาแก้แพ้ พอทานไปปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่าไม่ตื่นเต้นแต่ไม่ใช่เป็นยาสลบ นะครับท่านบอกว่าไม่ใช่ยาสลบนะมันเป็นยาที่ทำให้รู้สึกไม่ตื่นเต้นไม่แพนิคไม่ลนลาน พลเอกประยุทธ์ยังบอกเลยนะครับว่าทุกวันนี้ท่านก็รับประทานยาประเภทแบบนี้อยู่เหมือนกัน นักยิงปืนเขาก็ทานยาประเภทแบบนี้เพื่อให้ยิงปืนแม่นเพราะจะไม่เกิดอาการตื่นเต้นตื่นกลัวหรือว่าลนลานหรือไม่อยู่ในภาวะที่เรียกว่าแพนิคนะครับ ที่พลเอกประยุทธ์ตอบคำถามนี้กับผู้สื่อข่าวเรื่องของยาที่กินเข้าไปเพื่อป้องกันความตื่นกลัวลนลานเพราะมันมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาจากคนที่ชื่อว่าเสริมสุขกสิประดิษฐ์นะครับซึ่งเป็นนักหนังสือพิมพ์ชื่อดังคนหนึ่ง เขาออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook นะครับว่ามีนักข่าวอินเดียเนี่ยมาขอสัมภาษณ์เขา โดยถามว่าได้มีการใช้ยาสลบ กับสิบสามหมูป่าจริงหรือไม่ ซึ่งคุณเสริมสุขก็บอกว่าจริง โดยที่ไม่ให้สิบสามหมูป่าว่ายน้ำหรือว่าดำน้ำออกมาเพราะสลบไปเลยแล้วก็ให้ใส่ชุดว่ายน้ำชนิดพิเศษ แล้วก็มีการต่อท่ออากาศต่อท่อออกซิเจนเนี่ยนะครับเข้าไปช่วยให้หายใจ แล้วหลังจากนั้นนักดำน้ำหรือว่าหน่วยซีลซึ่งใช้วิธีการประกบแบบหน้าหลังสองต่อหนึ่งก็ค่อยๆพาแต่ละชีวิตแต่ละหมูป่าเนี่ยนะครับออกมาจากถ้ำ โดยใช้ยาสลบและต่อสายออกซิเจน คุณเสริมสุขบอกว่าใช้ยาสลบเลยนะครับแต่พลเอกประยุทธ์บอกว่าใช้ยาประเภทหนึ่งที่ป้องกันความตื่นเต้น เอาว่าเพื่อเกิดความชัดเจนนะครับเดี๋ยวเบรกสอง แล้วเบรกสามเนี่ยเราคงจะได้พูดคุยกับคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ แต่ณขณะนี้ทีมงานของเรานะครับก็อยู่ระหว่างการต่อสายคุณเสริมสุขอยู่นะครับซึ่งจะได้สอบถามเกี่ยวกับที่มาที่ไปของเรื่องนี้ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้หรือ กล้าพูดถึงขนาดที่ว่าได้มีการใช้ยาสลบกับสิบสามหมูป่าก่อนที่จะ พาออกมาตอนนี้คุณเสริมสุขพร้อมอยู่ในสายแล้วนะครับสวัสดีครับคุณเสริมสุขครับ
ครับสวัสดีครับ
การที่คุณเสริมสุขโพสต์ลงไปใน Facebook บอกว่ามีนักข่าวอินเดียมามาขอสัมภาษณ์ว่ามีการใช้ยาสลบกับสิบสามหมูป่าหรือเปล่าแล้วคุณเสริมสุขก็บอกว่าใช่แล้วก็ใส่ชุดพิเศษแล้วก็ให้หน่วยซิลหรือว่านักดำน้ำเนี่ยพาออกมาตอนนี้ยังคงยืนยันแบบนั้นอยู่ใช่ไหมครับ
คืออันนี้ต้องเล่าให้ฟังก่อนครับว่ามันที่มาที่ไปยังไงเพราะว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์แล้วก็มีการเข้าไปช่วยเหลือตั้งแต่วันวันจันทร์นะครับวันวันแรกนะครับออกมาเนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการพูดกันถึงเรื่องว่าเอ๊ะจะมีการใช้ ยาสลบเพื่อจะพาคนออกมาว่ายออกมาซึ่งตอนนั้นฟังแล้วเราก็บอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้เลยเนี่ยให้ยาสลบแล้วก็ ว่ายออกมาในสถานการณ์อย่างนั้นมันจะยิ่งอันตรายกว่าไหมกับการที่ให้หมูป่าออกมาเนี่ยแล้วก็ว่ายดำน้ำออกมากับทางเจ้าหน้าที่ของทาง ชุดประดาน้ำนานาชาตินะครับชุดซีลอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็เป็นคำถามที่เราได้ยินมาผมว่าคนที่ทำงานสื่อตรงนี้ได้ยินตอนนี้เหมือนกัน บังเอิญผมก็มีแหล่งข่าวมีนายทหารมีฝ่ายความมั่นอะไรที่เรารู้จักกันนะครับผมก็ไลน์เนี่ยไปคุยผมก็ถามบอกว่า ขอเรียนถามพี่นะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนที่จะรายงานข่าว ว่าที่บอกว่าเด็กถูกให้ยาสลบเนี่ยแล้วใส่ถุงกันน้ำมีอากาศหายใจพาออกมาเนี่ยไม่ได้ว่ายน้ำดำน้ำออกมาเนี่ยจริงเท็จอย่างไรครับ
ครับ
อันนี้ก็คือเป็นการตรวจสอบเพราะว่าเราได้ยินมาเดี๋ยวเราก็ไม่เชื่อนะว่ามันจะเป็นการให้ยาสลบลักษณะนั้น ซึ่งแหล่งข่าวเนี่ยซึ่งก็เป็นต้องบอกว่าเป็นขาใหญ่เหมือนกันนะครับก็คือรู้เรื่องปฏิบัติการอะไรเนี่ยท่านก็ตอบบอกว่าจริงครับให้ยานอนหลับอ่อนๆครับ
อืม
ผมอ่านแล้วผมก็บอกว่าเอ๊ะมันยานอนหลับอ่อนๆนี่มัน ความหมายมันยังไงนะฮะแล้วก็ถามต่อว่าเอ๊ะไม่ได้ว่ายน้ำดำน้ำมาด้วยใช่ไหมครับใส่ถุงพาออกมา ไม่งั้นเด็กตกใจแน่ วันนี้เป้าหมายช่วยคือวันนี้ก็เป็นช่วงที่มีการเตรียมการที่จะช่วยเหลืออะไรเงี้ยซึ่งผมก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วมันจะออกน้ำมาไหมว่ายน้ำมาไหมเนี่ย ทางแหล่งข่าวท่านนี้ที่เป็นผู้ใหญ่ในรัฐบาลนี้ก็บอกว่า ไม่ได้ว่ายน้ำแต่ใส่ชุดพิเศษครอบหน้ากากคลุมมือออกคลุมมือนะครับ
ครับ
ออกซิเจนแล้วให้ยานอนหลับอ่อนๆใช้ชุดช่วยเหลือสามคนต่อเด็กหนึ่งคนอันนี้ท่านก็ชี้แจงมาเล่าให้ฟัง
ครับ
พอเราฟังแล้วตอนนั้นเนี่ยมันก็นึกถึงไอ้ถุงสีแดงเนาะที่ทางอีลอนมัสก์ที่บอกว่ามีการส่งเข้ามาให้
อ่า
ผมก็บอกว่าเอ๊ะมันใส่ถุงอย่างนี้ออกมาไหมท่านก็บอกว่ามันไม่ใช่มันจะเป็นชุดเลยแล้วก็รูดซิปเนี่ยคลุมหัวปิดปิดหัวท้ายแต่ว่าจะใส่หน้ากากนะครับหน้ากาก ฟูลมาสเนี่ยเต็มใบหน้าเลยแล้วก็มีท่อออกซิเจนต่อเข้าไป
ครับ
แล้วท่านก็ยืนยันว่าที่พาออกมาเนี่ยไม่ใช่เป็นการว่ายน้ำหรือดำน้ำออกมาเพราะทำอย่างนั้นเนี่ยมันไม่ได้เลยมันอันตรายมากเพราะว่าเด็กเนี่ยมันจะแพนิคนะครับมันจะตื่นตระหนกมันจะประมาท
อืม
พอเราฟังอย่างนี้มาเราก็บอกว่าเอ๊ะไอ้คำว่ายาสลบอ่อนๆนี่มัน ในความหมายมันคืออะไรท่านก็บอกว่าเนี่ยมันเหมือนกับว่าทำให้เหมือนกับใกล้หมดสติเพื่อว่าจะได้ไม่ตื่นตระหนกไม่ตกใจกลัว
ครับ
เราฟังตรงนี้เราก็เราก็ฟังเราก็บอกเอ๊ะมัน มันก็ถ้าเราดูช่วงเวลานะครับผู้ว่าเนี่ยท่านผู้ว่าอดีตผู้ว่าเชียงรายท่านก็เล่าบอกว่าการเดินทางเนี่ยจากโถงสามไปถึงเนินนมสาวเนี่ยมันใช้เวลาไปกลับเนี่ยนะครับอย่างน้อยสิบเอ็ดชั่วโมง
ครับ
วันจันทร์เนี่ยมี operation มีปฏิบัติการ แล้วว่ายกลับมาเนี่ยเร็วมากนะครับเสียเวลาไปเนี่ยประมาณแปดชั่วโมงกว่าๆ
ครับ
ซึ่งมันน้อยกว่าช่วงเวลาเดิมมากเนี่ย ทั้งแหล่งข่าวผู้ใหญ่ท่านเนี้ยท่านก็บอกว่าเป๊ปซี่สังเกตไหมว่าทำไมเวลามันมันรวดเร็วคือมันไม่ได้ใช้เวลามากอย่างอย่างที่นั่นเพราะว่าเขาประคองเนี่ยพาเด็กออกมาอย่างรวดเร็วเลยก็คือว่ายออกมาโดยที่เด็กเนี่ยไม่ได้ว่ายน้ำตาม นักประดาน้ำออกมา
อืม
ซึ่งตรงนี้ถ้าว่ายน้ำตามมาอย่างเงี้ย มันไม่มีทางมาได้รวดเร็วขนาดนี้นะครับแล้วก็วันนี้ปฏิบัติการเนี่ยก็
ครับ
ห้าหก ชั่วโมงซึ่งมันก็รวดเร็วมาก
ครับครับ
ทีนี้วันนี้เนี่ยนายกท่านก็ชี้แจงเรื่องนี้นะครับเราก็ฟังนะครับว่าเพราะประเด็นเนี่ยมันไม่มีใครชี้แจงเลยแล้วก็ตรวจสอบในพื้นที่เนี่ยนายทหารที่เรารู้จักก็ไม่มีใครยอมพูดเรื่องนี้เราก็นำเสนอก็เขียนในลักษณะอย่างที่เห็นไปนะครับแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยมันก็เป็นวิธีหนึ่งเพราะว่าถ้า ให้ว่ายน้ำเองเนี่ยมันไม่น่าที่จะเป็นไปได้เลยแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมว่าพรุ่งนี้นะครับหรือคืนนี้ผู้ว่าท่านชี้แจงเนี่ยจะมีความชัดเจนขึ้นแต่ประเด็นที่นายกท่านชี้แจงวันนี้ท่านก็บอกว่าเป็นการให้ยาที่ชนิดที่เรียกว่าเป็นยาระงับประสาทหรือยาคลายเครียดนะครับ
อ่า ครับ
ภาษาอังกฤษก็เรียกว่า tranquilizer medicine ซึ่งคุณภาพของยาเนี่ยมันก็ทำให้ง่วงนอนแต่ว่าไม่ใช่หลับนะครับเพราะว่ายาคลายเครียดเนี่ยก็คือคนเนี่ยจะต้อง นอนมากขึ้นหมอก็ให้ยาตัวนี้มา
ครับ
และอีกประเด็นหนึ่งนะครับผู้เชี่ยวชาญที่มาร่วมในภารกิจเนี่ยมีด็อกเตอร์มาตินริชาร์ดมาตินเนี่ยมาด้วยท่านเป็นวิสัญญีแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลกของออสเตรเลีย แล้วก็เป็นนักประดาน้ำด้วยท่านเข้ามาร่วมในเหตุการณ์ครั้งนี้ พอเราเห็นภาพตรงนี้นะครับเราคิดว่าเอ้ยหมอคนนี้ก็ควรจะต้องมาเกี่ยวข้องในส่วนนี้ทำยังไงที่จะพาเด็กออกมาเนี่ยโดยที่มันไม่เกิดไม่เกิดภาวะที่ที่เรียกว่าแพนิคนะครับเพราะว่าถ้ามันเกิดสถานการณ์อย่างนั้นอย่างที่นายกท่านก็ชี้แจงวันนี้ว่าถ้าเด็กมันแพนิคเนี่ยมันมีสติเนี่ยเด็กนั้นก็จะเอามือเอาหน้ากากออกเนี่ยมันก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพราะว่าหน้ากากตัวนี้เนี่ยมันก็มีออกซิเจนอยู่ถ้าไปเอาออกแต่ว่าในในเสื้อคลุมที่ว่าเนี่ยนะครับที่แหล่งข่าวเล่าให้ฟังเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะคลุมคลุมทั้งตัวไปเลยหมายถึงว่าหัวเนี่ยปิดเลยครับแล้วก็มือเนี่ยก็จะมีถุงมือใส่โดยสรุปเนี่ยจากข้อมูล
อืม ครับ
ที่เราฟังจากแหล่งข่าวท่านนี้นะครับที่อยู่ในรัฐบาลเนี่ยแล้วปฏิดต่อกันเนี่ยจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วระยะเวลาที่มีการใช้เนี่ยสามโดยเฉพาะวันนี้นะครับบอกว่าใช้เวลาสามชั่วโมงจาก เนินนมสาวนะครับมาถึงโถงสามซึ่งมันเร็วมากเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่ายน้ำแน่นอน ผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับแต่ว่าประเด็นที่ใช้ยาสลบเนี่ยก็อย่างที่เรียนไปว่าตอนแรกเนี่ยที่แหล่งข่าวท่านนี้ท่านบอกท่านท่านใช้คำว่าใช้ยาสลบอ่อนๆผมก็ยังถามพรรคพวกบอกว่าคำว่ายาสลบอ่อนๆนี่มันความหมายมันคือยังไงมันยังมีสติไหมหรือไม่มีสติเลยแต่ว่านายกท่านก็ยืนยันนะครับว่ามันมีสติอยู่แต่ว่าคำพูดที่ผมใช้ในหน้าเฟซเนี่ยแล้วเราไปบอกว่าเป็นยาสลบเลยอันนั้นโอเคครับมันก็เป็นเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ อ่าอ่า
จากการที่เราที่เราไปสรุปในสิ่งที่เราได้ยินมาอันนี้ก็คือที่มาที่ไป
ครับ เพราะนั้นเนี่ยเพราะนั้นเนี่ยเอาเอาอย่างนี้ถูกไหมครับก็คือเอาละจะใช้ยาอะไรก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าไม่ได้สลบหมายถึงหลับมาเลยไม่ใช่แบบนั้นถูกไหมฮะ
ส่วนนักข่าวอินเดียเนี่ย ใช่ใช่ใช่เขาไม่ได้สลบเพราะว่าถ้าฟังจากที่นายกชี้แจงนะครับ
ครับ
ว่ายาสลบว่าอย่างอย่างที่เล่าให้ฟังตอนแรกเนี่ย แหล่งข่าวท่านเนี่ยท่านก็ใช้คำว่าใช้ยาเป็นเป็นยานอนหลับอ่อนๆนะความหมายประมาณนี้
อ่าอ่า
คือมันก็เลยเป็นที่มาของ ที่เราเขียนในหน้า Facebook อย่างนั้นไปนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยผมเขียนอยู่หลายช่วงนะครับแล้วก็ประเด็นก็ประมาณแต่สิ่งที่ผมย้ำก็คือว่าเด็กเนี่ย ไม่ได้ว่ายน้ำดำน้ำออกมากับทีมซึ่งตรงนี้เนี่ยผมยัง
ครับ
คิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าต้องต้องรอพรุ่งนี้แหละครับหรือคืนนี้ที่ผู้ว่าจะชี้แจงให้ชัดเจนเราก็อยากรู้เหมือนกันว่าปฏิบัติการครั้งนี้เนี่ยที่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า miracle นะครับซึ่งมันอัศจรรย์มากหรือ amazing เนี่ยแล้วก็เป็นข่าวไปทั่วโลกสื่อมวลชนทั่วโลกมากันแล้วมีการรายงานข่าวใช้คำเดียวกันว่าเป็น
อืม
miracle rescue ก็คือเป็นปฏิบัติการช่วยเหลือที่มันอัศจรรย์มากแล้วทุกคนปลอดภัยหมดอันนั้นก็เป็นข่าวที่น่ายินดี
เอาละ
ทางอินเดียเนี่ยเขาก็โทรมาแล้วเขาคุยกันประมาณนี้แหละครับเล่าให้ฟังประมาณนี้แหละครับ
ครับ อ่าอ่าอ่าเอาละครับชัดเจนครับขอบพระคุณมากนะครับคุณเสริมสุขครับ
ครับยินดีครับยินดีครับ
ครับก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับคือจริงๆมันก็เป็นมันก็เป็นคำถามอยู่ที่ว่าเราเนี่ยนะครับอยากจะทราบปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เขาเขาอย่างละเอียดหรือไม่นะครับซึ่งคุณเสริมสุขเองก็อ้างถึงแหล่งข่าวระดับสูงนะครับที่มีความน่าเชื่อถือบอกว่าเป็นการใช้ยาชนิดหนึ่งคล้ายๆกับยาสลบเพียงแต่ว่าตอนแรกที่คุณเสริมสุขเอาไปเขียนใน Facebook นั้นเขียนขึ้นมาเลยนะครับว่าสลบก็เลยทำให้หลายคนเนี่ยตื่นตกใจว่าเฮ้ยใช้ยาสลบพาออกมาเลยหรืออย่างไรแต่จริงๆเนี่ยเป็นคล้ายๆกับยานอนหลับอ่อนๆซึ่งวันนี้นักข่าวก็เอาไปถามพลเอกประยุทธ์พลเอกประยุทธ์ก็ยอมรับนะครับว่ามีการใช้ยาประเภทหนึ่งจริงนะครับ แต่ไม่ได้พูดถึงชื่อยานะครับบอกว่าเป็นยาที่กินคล้ายๆกับยาแก้แพ้ทำให้เด็กไม่แพนิคทำให้เด็กไม่ตื่นกลัวทำให้เด็กไม่ลนลานแต่ไม่ใช่สลบ นักยิงปืนในกองทัพก็ใช้ พลเอกประยุทธ์ก็รับประทานยาประเภทแบบนี้เหมือนกันเพราะทำให้ ไม่ตื่นตระหนกไม่ลนลาน นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสักครู่คุณเสริมสุขก็บอกว่าก็ต้องรอฟังทั้งทางผู้ว่าแล้วก็ทางรัฐบาลต่อไปนะครับว่าจะมีการแถลงชี้แจงรายละเอียดของเรื่องนี้เนี่ยออกมาอย่างไรนะครับเอาเป็นว่าช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวนะครับและช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อทุบประเด็นครับ
ไม่พลาดข่าวสารกับทุกช่องทางติดตาม Bright ที วี ผ่านโซเชียลมีเดีย ดับเบิลยู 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 ดอท ไบรท์ทีวี ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช Facebook YouTube Twitter Instagram ค้นเจอง่ายชื่อเดียวทุกช่องทาง Bright ที วี ยี่สิบ